ไม่หนูอยู่
กดดัน
หนูก็โดนกดดันเดิน
เดินเข้าหน้านิดนึง
มิ้นมาอีกไหมมิ้นเหลือที่สาม
เมื่อกี้มิ้นเข้ามาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เมื่อกี้
หายไปแล้ว เข้าไปแล้ว
เราเท่านี้ก่อน
เอาเท่านี้ก่อนอาไปตาม
อามีนมาละ
มามามา รอรอ
รวมดาวสาวเก้าศูนย์หรอ
อุ้ย
เปิดอีกแล้ว
เพลงแล้ว
มันเจ็บปวดอ่ะ เจ็บปวด
ไม่เป็นไรเพราะว่านักข่าวก็เก้าศูนย์เหมือนกัน
ใช่
ด้วยกันด้วยกัน
นี่เราจะบอกว่าสัมภาษณ์มินเมื่อกี้มินบอกว่าเขินกล้องไม่ได้สัมภาษณ์นาน
จริงขยับมาทางนี้ได้ไหมขยับมา
ขยับมาขยับมา
ได้ได้ไหม
หนูขออนุญาตถือไม้ให้หนูได้ไหมคะหนูไม่ได้ทำอะไร
แรงมาก
มันจะติดไง
หนูไม่ได้
โอเคโอเค
เอาลงต่ำนิดนึงเออมันไม่มีขา
ก็ได้ค่ะรวมเนาะ
อีกเหรอ พร้อมนะ
โอเคนะ
ไปเลยจ้า
เพื่อนเจ้าสาวค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึกตัวแทนก็ได้หรือแต่ละคนก็ได้ค่ะ
คุณแม่เนยก่อนได้เลย
ค่ะ
พูดถึงเลยวันนี้
บ่าวสาวเรา
เพื่อนเจ้าสาวพร้อมมากค่ะ แล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับเพื่อนมากๆเลยวันนี้แบบมีความสุขมากๆค่ะ
ตื่นเต้นกันมานานค่ะ
ใช่
ซาบซึ้ง
กันอยู่ตั้งนานใช่ค่ะ
ซาบซึ้งเนาะแล้วก็แบบเหมือนมันเป็นวันสำคัญของเพื่อนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ย
ตั้งแต่ตอนนี้เลยเริ่มเลย
แสดงว่าเราเอาใจช่วยและลุ้นคู่นี้มา
ตั้งแต่เด็กจนโตเราก็เอาใจช่วยเพื่อนมาตลอด
วันนี้เขาได้มีเส้นทางในการไปเข้าครอบครัวนะไปมีครอบครัว
เริ่มต้นชีวิตคู่
เออชีวิตคู่เราอยากจะบอกอะไรเพื่อนเราไหม
เอาพูดก่อน
เดี๋ยวจะร้องอีก
ไม่เราเริ่มแล้วอ่ะ
เรา
เราเริ่มแล้วอ่ะ
เฮ้ยเริ่มก่อนเลย
เราก็คิดว่าเพื่อนเราแบบว่าจะดูแลพี่แก๊ปได้ดีแล้วก็เราก็คิดว่าพี่แก๊ปเองก็ดูแลเบนได้ดีเพราะว่าสองคนเนี้ยก็คบกันมาหลายปีแล้วแหละแล้วก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวจนวันนี้เป็นวันที่ทั้งสองคนได้เริ่มต้น step ชีวิต step step ใหม่เราก็คิดว่าเป็นวันที่เบนมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อยากฝากอะไรเบนไว้กับพี่แก๊ปไหมคะ
ไม่รับคืนแล้วนะคะพี่แก๊ป ให้เราให้เลยนะคะก็ขอให้พี่แก๊ปแบบดูแลเบนให้แบบดีที่สุดนะคะฝากเพื่อนด้วยค่ะ
กระแตอีกรอบ
กระแตอีกรอบนะคะก็ก็กระแตอยากจะให้แบบว่ามีหลานไวๆดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็คิดว่าในวัยของเบนเนี่ยต้องมีสัก
อยากให้ตามเรามาเร็วๆ
แปดสามอ่ะต้องนำเราแล้วแหละแปดสามสองคนต้องไม่ได้ละคือต้องทีเดียวเลยค่ะ
แต่เขาจะมีสิบสองคนนะแบบ
สิบสองเลยเหรอเชียร์ค่ะเชียร์ยังไงก็ได้ค่ะเพราะว่ากว้างกว้างขวางเนี่ยโรงแรมมีกี่ห้องทำไปเลยค่ะจะเอายี่สิบคนก็ทำไปเลย
เพื่อนช่วยเลี้ยง
ช่วยเลี้ยง
ค่ะ
ก็ของใหญ่ก็เห็นเบนซ์กับพี่แก๊ปมานานแล้วนะคะแล้วก็เห็นเขาน่ารักกันมาตลอดหลายๆปีก็ยินดีด้วยที่สุดค่ะแล้วก็เหมือนที่พี่กระแตบอกค่ะรีบมีลูกตามเรามาไวๆไวๆค่ะ
ทีเดียวเลยเนาะแปดสามแปดสี่อะไรเงี้ยเนาะ
จะได้ครบสิบสองใช่ไหม
ใช่สามรอบสามรอบ
มินนะคะก็รู้สึกใจหายอ่ะ เพราะว่ามันเริ่มเป็นคนท้ายๆที่มันจะไม่เหลือใครแล้ว
เขาเรียกว่ากดดัน
เดี๋ยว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 
แล้วมันกลายเป็น
เขาเรียกว่ากดดัน
ไป
กดดันกดดันกดดันเนี่ยกดดัน
เหลือสองเหลือสอง
ก็ใจหายค่ะ แล้วก็สงสารพี่แก๊ปอ่ะ เพราะว่านางเบนเขาเป็นคนแบบอ้ากอ้ากอ้ากอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออสงสารพี่แก๊ปแต่ก็ล้อเล่นนะคะ ก็ก็ก็เป็น
เขาชอบแบบนี้พี่แก๊ปชอบ
เคยถามเขาไม่เคยเจอเขาไม่เคยเจอ
เป็นพี่แก๊ปบอกว่าสนุกดี
เป็นสีสัน
พี่แก๊ปบอกสนุกดี
ใช่ชอบ
ค่ะก็ดีใจกับ
เอ๊ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วแก๊ปไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแบบนี้
แบบนี้
แบบน่ารักแบบนี้สดใสแบบนี้
เดี๋ยวเบนที่แอบ
สดใส
คุณสมมติว่าเครียดอยู่เนี่ยเป็นยังไงคะ
สนุกเลยค่ะสนุกบันเทิงเลย
โอ้โห
ไม่เงียบแน่นอนไม่เหงาแน่ๆค่ะ
เป็นไงบ้างเรา
น้องนุช
กดดันไหมลูก
ไม่กดดันค่ะ ให้พี่ๆไปก่อนเลยให้พี่ๆไปก่อนได้เลยค่ะ ก็พี่เบนก็เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆ แล้วก็พี่แก๊ปก็น่ารักมากๆค่ะ คือคู่เนี้ยน่ารักกันทั้งคู่ค่ะ ก็ดีใจกับพี่สาวเราด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ฝากพี่แก๊ปด้วยนะคะ
เขาบอกเพื่อนเจ้าสาวเยอะมากเรา
เยอะมาก
เยอะมาก
เพิ่งรู้กันนะคะเนี่ยเพิ่งรู้กันเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามีมีน้องๆมาเพิ่ม
ใช่ค่ะ ก็จะมีแบบเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยก็หลายหลายกรุ๊ปมารวมๆกัน
ค่ะ
เพื่อนเจ้าสาวจะมีโชว์อะไรพิเศษ
ให้
เพื่อนๆมาเออเต้นอ๋อ
รอหลังสี่ทุ่มค่ะ
จะแปลงร่างใช่ไหมแม่จะแปลงร่างใช่ไหม
แล้วช่อดอกไม้นะคะ วันนี้มีการล็อกเป้าเกิดขึ้นไหมคะ
ล็อกอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ
แถวๆเนี้ย
ข้างๆ
ค่ะเออริมริมอะไรอย่างเงี้ยริม
จะล็อกไว้ให้ไหม
เขาบอกเป็นริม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 
ไม่ไม่ซ้ายก็ขวา
เออใช่
ไม่ซ้ายก็ขวา
ถ้าโยนมาทางนี้พี่ตีให้เลยปังอะไรอย่างเงี้ย
ชุดชุด
ไปทางไหนต่อดีละทีเนี้ย
แต่ว่าเพื่อนเจ้าบ่าว เราพอรู้ไหมคะว่ามีใคร
เมื่อกี้เขา
เยอะมากค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าว
เพื่อนเจ้าบ่าว
แอบดีอยู่
แอบดี
แอบดีอยู่
อ่า
จะสาเรามีหวังแล้วที่สาเรามีหวังแล้ว
พี่ว่าน้องควรจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
หนูจะพูดยังไงต่อละทีนี้
ได้ยินดีด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่านานทีมีผลจะได้รวมตัวกันเนาะแบบว่าไม่ได้เจอกันแบบนานไหมคะแต่ละคนอะไรเงี้ย
โอ้โห ต้องมาคุยอัปเดตเรื่องลูกกันเนาะ
นานนานค่ะ แต่จริง ๆ ก็เจอกันบ้าง
เจอกันแบบเป็นกลุ่มย่อยๆบ้างแต่ว่า
ใช่ เป็นกลุ่มย่อยๆ
นานทีที่เราจะได้เจอกันแบบครบ
ทั้งหมด
ที่เป็นเพื่อนเบนเพราะเบนก็เป็นคนที่เพื่อนเยอะค่ะ ก็วันนี้จะได้รวมตัวเพื่อนๆกันหลาย ๆ คนเลย
ค่ะก็เป็นหมดคุณแม่กันมาแล้วหมายถึงว่าแบบหน้าที่คุณแม่กันหมดแล้วเป็นไงบ้างคะก็ยังสวยเหมือนเดิมหลายคนตะลึงในความแบบสวยของคุณแม่
สตาร์ฟไว้
ใช่
ต้องถามเอ่อฝั่งนี้นะคะ
ตัวแม่
ดูเอลสิคะเอลโอ้โห
สามสาวตรงกลาง
ลูกอ่ะสองคนแล้ว
พยายามดูแลร่างกาย
อันนี้หนึ่งและหนึ่ง
ใช่
อันนี้อ่ะต้องให้เป็นตัวแม่ เพราะว่าสองสองคนแล้วสวยขนาดนี้ค่ะ
ก็สวยเพราะว่าดูแลตัวเอง
ตัวเองเหนื่อยนะเหนื่อยนะ
เหนื่อยนะ
คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะสวยได้มันไม่ใช่นะคะ
เหนื่อยนะ
นอกจากเสียเงินเสียเงินแล้วยังเสียกำลังอีกเยอะเลยค่ะ
นี่ต้องไปขอสูตรความสวยจากสองคนนี้นะคะ เพราะว่าไฟไฟเลี้ยงเองก็จะแบบค่อนข้างเหมือนเวลาก็จะน้อยเลี้ยงเองไม่ไม่ที่เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ต้องพยายามแบบ
แชร์กันเรื่อย
อัปเดต ใช่แชร์ความสวยกันไป
แสดงว่าตอนนี้เจอกันนี่คุยกันเรื่องลูกแล้วใช่ไหมคะ
ก็บ่อย
อัปเดตโรงเรียน
อัปเดตเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ เรียนที่ไหนเนี่ยเขาเขากำลัง
ๆนี่กำลังจะเข้าโรงเรียนละ
เรียนที่ไหนที่นี่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มเป็นแบบนั้นไปค่ะ
อ่ะขอบคุณ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เกิดหน่อยนะคะ
แล้วปีในวงก็จะเปลี่ยนไป
อ่าเรื่องมีลูกให้คุยกัน
กล้องนี้นะคะข้างล่างค่ะ
ต่างงงเลยล็อกเป้า
ขออนุญาตต่อมือถือนะคะกล้องนี้นะคะ
ล็อกเป้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จริงล็อกเป้าแล้ว
พี่เบิร์ดถามไหม
ใช่จ้า
ไม่มีกลับเนาะ
ช้อนข้างเลยเข้าหา
นอน
เออไปตรงนี้
ไม่เข้าได้เลยเข้าได้เลย เข้าไปตรงกลางเลย
กล้องนี้นะคะทุกคนทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วขอมือถือผมนะครับมือถือผมนะครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
หน้าตรงนั้น
เสร็จจากตรงนี้แล้วจะรบกวนถ่ายภาพนี้นะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้สนุก